พีซีแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ มาพบกับน้ำตาลก็ต้องมารีวิวรถไถมือสองเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้ำตาลจะพามาชมนะคะคูโบต้า LC 708 นะคะพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถไว้ใช้งานในช่วงนี้นะคะ เป็นคูโบต้า 47 แรงก็ขอแนะนำนะคะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0816004753 ค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ คันนี้สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้เก็บสีเก็บสวยให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ จดทะเบียนปี 55 นะคะ คันนี้เรามาลดราคาจัดโปรให้นะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ จากราคา 315,000 บาทนะคะ เหลืออยู่ที่ 299,000 บาทค่ะ 299,000 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ คันนี้นะคะ ที่น้ำตาลแนะนำในวันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำตาลก็ขอจบคลิปการแนะนำนะคะคูโบต้า 47 แรงไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ